ผมให้หัวข้อเย็นวันนี้นะครับว่า ทางลัดของชีวิต ทางลัดของชีวิต พี่น้องครับทางลัดมีความหมายว่าวิธีหรือการกระทำที่เราย่นระยะเวลา เมื่อเราอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแม้แต่ เวลาเราขับรถมันมีทางตรงกับทางลัดและทางลัดมักจะเป็นทางที่ยากลำบาก ถูกไหมแต่มันรวดเร็วกว่ามันอาจจะยากลำบาก ทางลัดหมายถึงวิธีการหรือการกระทำที่ย่นระยะเวลาแต่ให้ถึงเป้าหมายด้วยความรวดเร็ว ทางลัดของเกษตรกรยุคใหม่เช่นนะครับอยากจะได้ผลผลิตเยอะขึ้นก็ให้สารอาหารเยอะขึ้นนะครับ จนเป็นเหตุที่ทำให้ฟาร์มไก่ฟาร์มหมูต่างๆเนี่ยเกิดปัญหามากมายในสังคม เช่นเดียวกันทางลัดของคนยากจน ในปัจจุบันก็คือแต่งงานกับคนมั่งมีสิครับแต่งกับฝรั่งสิแล้วคุณจะไม่ยากจนอีกต่อไป หลายๆครอบครัวก็เลือกที่จะตั้งใจที่จะให้ลูกแต่งงานเพื่อจะดูแลชีวิตของตัวเองนั่นคือทางลัด โอเคนะครับ อับราฮัมมีความเชื่อพี่น้องในเนื้อเรื่องนี้อับราฮัมเป็นคนที่มีความเชื่อ อับราฮัมออกมาจาก แผ่นดินฮารานนะครับที่เมื่อพระเจ้าเรียกที่จริงออกมาจากเมโสโปเตเมีย อับราฮัมมีความเชื่อ แต่ ไม่ได้มีความหมายว่านางซาราจะมีความเชื่อเท่ากับอับราฮัม พี่น้องฟังดีๆนะครับ สามีอาจจะมีความเชื่อแต่ไม่ได้มีความหมายว่าภรรยาจะมีความเชื่อเท่ากันกับสามี ความเชื่อของแต่ละครอบครัวอาจจะไม่เท่ากัน แม้ว่าพระคัมภีร์จะบอกว่านางซารามีความเชื่อ แต่ว่าในช่วงเวลาที่เรากำลังศึกษาที่นี่ดูเหมือนว่าความเชื่อของนางซารา กำลังคลอนแคลน พี่น้องครับนี่คือชีวิตที่ผมบอกว่าน่าจะเป็นบทเรียนสำหรับพวกเราดี ความเชื่อมีช่วงเวลาที่ขึ้นและมีช่วงเวลาที่ drop ลง หลายครั้งเราจะเห็นผู้รับใช้พระเจ้าหลายคนที่ ตื่นเต้นในการรับใช้พระเจ้าในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ผ่านมาอีกช่วงเวลาหนึ่งไฟมันดับ เพราะความเชื่อมีขึ้นและมีลง พี่น้องสังเกตความเชื่อของเราด้วยนะครับเป็นแบบนั้นเสมอ จุดเปลี่ยนของครอบครัวของอับราฮัมเนี่ยเกิดขึ้นในบทนี้ที่อาโมสอ่าน จุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้นะครับ บ้านเกือบแตกพูดง่ายๆสามีและภรรยาระหว่างนางซารากับอับราฮัม บ้านเกือบแตก เพราะการตัดสินใจครั้งนี้ที่คิดว่ามันเป็นทางลัด คิดว่าดีที่สุดแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้ว นางฮาการหรือนางฮากากลับนำความยากลำบากมาให้ พี่น้องครับบทเรียนหรือจุดประสงค์ในวันนี้เนี่ย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า shortcut อยากจะให้พวกเราเปรียบเทียบนางฮากาหรือนางฮาคารกับชีวิตของเราปัจจุบัน ชีวิตของเราปัจจุบันนะครับ เหตุการณ์ในชีวิตของเราปัจจุบันเนี่ยให้เราระมัดระวังอะไรที่มันง่าย อะไรที่ง่ายอะไรที่เราคิดว่ามันสะดวก อะไรคิดว่ามันเร็ว แต่ <laughs> ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า อะไรที่มันง่ายอะไรที่มันเร็วแต่ไม่ได้เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสิ่งเหล่านี้มักจะนำความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตของพวกเรา เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบาย พี่น้องครับเราจะเห็นว่าในตอนนี้จากภาพนะครับ อับราฮัมก็ชราแล้ว บทเรียนจากเรื่องนี้นะครับ นางซารายกนางฮาคารหรือนางฮากาให้กับอับราม เราจะเห็นว่า ผู้หญิง คนนั้นที่หนุ่มกว่า สาวกว่าคือนางฮาคาร นางซาราก็จูงนางฮาคารมาให้กับสามี ใครบ้างจะไม่เอาเมื่อกี้ก็คุยกับพี่โจ๊กนิดนึงนะครับ ใครบ้างจะไม่เอา ภรรยาอุตส่าห์ยกมาให้ นางฮาคารคนนี้ที่เราจะศึกษาชีวิตในวันนี้ผมอยากจะเปรียบเทียบว่าคือเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตของพวกเรา ที่นำความวุ่นวายเข้ามาในชีวิต จากการที่เราคิดว่ามันง่าย มันเร็ว นางฮาคารนะครับอยากจะเท้าความพี่น้องนิดนึงพี่น้องครับดูด้วยกันในหนังสือเยเนซิสหรือปฐมกาลบทที่16เมื่อเราคิดถึงประวัติของผู้หญิงคนนี้น่าสงสาร น่าสงสารมากเธอเปรียบเหมือนตัวละครที่ถูกใช้ หลังจากที่ถูกใช้เสร็จเรียบร้อยเธอก็ถูกขออนุญาต เฉดส่ง ขับไล่ออกไป นางฮาคารน่าสงสารมากครับในเรื่องนี้ ในบทที่16เราจะเห็นว่านางฮาคารเนี่ยหรือนางฮากานะครับเป็นสาวใช้ชาวอียิปต์ อับรามในตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนชื่อนะครับอับรามไปโกหกกษัตริย์ฟาโรห์พี่น้องจำได้นะในบทที่12หลังจากโกหกเสร็จ ฟาโรห์ก็ยกสัตว์กับสาวใช้ให้กับอับรามไปด้วยถือเป็นสินไหม นางฮาคารเนี่ย ก็เป็นสาวใช้ที่ฟาโรห์ยกให้ตั้งแต่นั้นมาก็ปรนนิบัตินะครับในฐานะทาส แต่มีวันหนึ่งที่เราเห็นว่า นางซารายในข้อที่2 สงสัยพระเจ้า พี่น้องครับ พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมว่า อับราฮัมจะมีลูกเยอะแยะดุจดวงดาวบนท้องฟ้า ดุจเม็ดทรายในทะเล เยเนซิสบทที่15ข้อ5พระเจ้าบอกว่าอับราฮัมจะมีลูกหลานเยอะแยะ แบบนั้น แต่พระเจ้าฟังดีๆนะครับ แต่พระเจ้าไม่อธิบายว่าพงพันธุ์แห่งคำสัญญานั้นจะมาจากผู้หญิงคนไหน พี่น้องนึกภาพไหม เหมือนพระเจ้าบอกกับพวกเราว่าแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนและพระเจ้าจะเพิ่มเติมให้ถูกไหมครับ แต่พระเจ้าไม่ได้บอกว่าพระเจ้าจะเพิ่มเติมให้โดยวิธีไหน พระเจ้าบอกกับอับราฮัมว่าอับราฮัมนะจะมีลูกหลานดุจดวงดาวบนท้องฟ้าดุจทรายในทะเล แต่พระเจ้าไม่ได้บอกว่าจะเกิดจากนางซารา โอเคนะครับ ตอนนี้นางซาราเป็นหมัน พี่น้องนางซาราเป็นหมัน ตอนที่พระเจ้าเรียกอับราฮัมเนี่ยอับราฮัมมีอายุ75ปี นางซาราอายุ65ปีห่างกัน10ปี ตอนออกมาก็ออกมาด้วยความหวังว่าพระเจ้าจะยกดินแดนคานาอันให้ แต่เหตุการณ์ผ่านมาแล้วพี่น้องครับในบทที่16ข้อ3เหตุการณ์ผ่านมาแล้ว10ปี อับรามอยู่ในแผ่นดินคานาอันได้10ปียังไม่มีลูก แต่พระเจ้าสัญญาว่าลูกของอับราฮัมจะเยอะแยะถูกไหมครับ10ปีแล้วยังไม่มีลูกเลย เป็นเหตุผลที่นางซาราเริ่มมองที่ตัวเองแล้ว เอ๊ะ ฉันเป็นอุปสรรค ที่ไม่ให้อับราฮัมมีลูกหรือเปล่า เอ๊ะ เป็นเพราะฉันหรือเปล่าเพราะฉันเป็นหมัน ผ่านมาตั้ง10ปีแล้วตอนนี้ไม่มี นางก็เลยทำไมครับเลือก shortcut ทางลัดให้กับ อับรามที่จริงเลือกทางลัดให้กับพระเจ้าช่วยพระเจ้า โดยทำไม จูงสาวใช้คนนี้ มาให้เป็นภรรยาของอับราฮัม ในสังคมของคนสมัยนั้นนะครับ ในสังคมของคนสมัยนั้น เราจะเห็นว่าถ้ามีการยกสาวใช้ให้กับ นายผู้ชายลูกที่เกิดจากสาวใช้จะถือว่าเป็นลูกของนายหญิง ในสังคมตอนนั้น นางฮาคารอยากจะช่วยพระเจ้าอยาก จะให้เหตุการณ์ที่พระเจ้าสัญญานั้นสำเร็จ ปรากฏว่าเธอก็ยกสาวใช้ให้กับอับราฮัมหรืออับราม เรื่องนี้สอนอะไรเรา เรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจนะครับว่า เมื่อพระเจ้าบอกว่า พระเจ้าสัญญา พระเจ้าก็ไม่ได้บอกว่าพระเจ้าจะเติมเต็มให้กับอับราฮัมอย่างไรพระเจ้าสัญญาแต่พระเจ้าไม่ได้บอกว่าจะเติมเต็มอย่างไร ดังนั้นมนุษย์เราก็เลยอยากจะช่วยพระเจ้า เพราะความสงสัยในช่วงเวลาหนึ่งของความเชื่อ พี่น้องเราเป็นคริสเตียนเรารู้ใช่ไหมครับบางครั้งความเชื่อของเราขึ้นบางครั้งความเชื่อของเราก็ drop ลง และเมื่อความเชื่อของเรา drop ลง เราเกิดความสงสัยในชีวิตของเรา เราเลือกอะไรที่มันง่ายๆกับชีวิตของเราก่อน แทนที่จะฟังน้ำพระทัยของพระเจ้าว่ามันใช่อันนี้หรือเปล่า เช่น นางซาราไม่เคยคิดมาก่อนว่าภายหลังแล้ว เหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือว่าหลังจากที่ นางฮาคารหรือนางฮาคามีลูกกับอับราม ไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับว่านางฮาคารหรือนางฮากาคนนี้จะดูถูกเธอ ไม่ให้เกียรติเธอเหมือนเมื่อก่อน เธอไม่เคยคิดมาก่อนเธอคิดแต่เพียงว่าอยากได้ลูก กับผู้หญิงคนนี้ก็จะได้มาเป็นลูกแต่ไม่ได้คิดวางแผนไว้ก่อนว่าถ้ามันไม่เป็นแบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าเมื่อนางฮาคารมีบุตรนางดูหมิ่นนายผู้หญิง จนทำให้ครอบครัวนี้เกือบบ้านแตก ผมกำลังเปรียบเทียบแบบนี้ครับว่า หลายครั้งเนี่ยเราเลือกบางอย่างในชีวิตของเราที่เราคิดว่ามันเร็วเช่น นี่น่าคิดนะ การกู้ยืมเงิน มันเปรียบเทียบกับชีวิตนางฮาคารได้นะครับ การกู้ยืมเงินเช่นผมไปกู้เงินมาตรงนี้เพราะคิดว่ามันเร็ว เสร็จแล้วผมก็มาให้ตรงนี้ เอามาใช้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ และไม่ได้คิดถึงว่าถ้าผมไม่มีพอที่จะให้ จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของผม นางฮากาเปรียบเหมือนกับอะไรก็ตามที่เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่เร็วอะไรก็ตามที่มันได้มาง่าย พี่น้องระวังนะครับนางฮาคารอาจจะอยู่ในชีวิตของท่าน อาจจะมาจากเงิน ที่เราคิดว่ามันเร็ว การผ่อนของต่างๆเพราะความอยากจะได้ แต่ไม่มีวินัยในการเก็บ นี่คือฮาคาร นี่คือปัญหาใหญ่ของพี่น้องคริสเตียนปัจจุบัน ฮาคารอยู่ในชีวิตของหลายๆคนครับ เพราะเราคิดว่านี่แหละเร็วนี่แหละอยากจะได้ แต่เราไม่ได้คิดถึงว่าเมื่อมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด นางซาราไม่เคยคิดมาก่อนครับว่านางฮาคารจะดูถูกเธอ พี่น้องเข้าใจบรรยากาศนี้ไหม ไม่เคยคิดมาก่อน นางฮาคารพอมีลูกแล้วเริ่มจะรู้สึกภูมิใจและดูหมิ่นนายผู้หญิง เรื่องราวมันพลิกผันไปเลย ชีวิตของท่านเคยเป็นทุกข์เพราะทางลัดไหม เคยเป็นทุกข์ไหมครับ ผมเคยได้ยินพี่น้องคริสเตียนที่ให้ลูกแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อ เพราะคนที่ไม่เชื่อมั่งมี เสร็จแล้วเขามาเล่าประสบการณ์เขามาระบายให้กับนักเทศฟัง ว่าตอนนี้เขาทุกข์ใจแค่ไหน และ ผมได้แต่เพียงปลอบ แต่ช่วยไม่ได้ เพราะนั่นคือทางลัดที่ครอบครัวเลือกแบบนั้น พี่น้องที่รักครับ นางฮาคารเปรียบเหมือนกับอะไรที่เราได้มาง่าย บางคนการพนัน บางคนค้าขายยาเสพติด บางคนโกงข้อสอบ นี่คือนางฮาคาร อะไรที่เราได้ง่าย ระวัง ที่มันไม่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า นางซารายนะครับ เราเห็นว่าตั้งแต่ นางฮาคารมีลูกเนี่ย เธอไม่สบายใจ เหมือนอะไรก็ตามที่เราทำแล้วมันไม่ถูกตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ทีหลังมันจะกลับมาทำร้ายเรา เยอะพี่น้อง นางฮาคารมีหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตของพวกเรา สุดท้ายเราจะเห็นว่า ประการที่สอง ผลของการเลือก เมื่อกี้เราพูดถึงการยก นางฮาคารให้ ผลของการเลือกทางลัด อะไรที่เราเลือกและมันไม่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า โดยเราคิดว่ามันเร็ว สุดท้ายจะนำความเจ็บปวดให้กับเรา การอยู่ด้วยกันก่อนแต่งงาน การผิดประเวณี การบาปต่างๆเยอะแยะที่เราคิดว่ามันเร็ว สุดท้ายมันเจ็บปวดเสมอ นางซารายนะครับ ที่หลังเนี่ย หลังจากที่เธอบ่นบ่นบ่นต่ออับราฮัม อับราฮัมก็ได้แต่ทำไมครับ ต้องยอมรับสภาพ ยอมรับสภาพโดยบอกว่าอะไรครับ บทที่ 16 ในข้อที่ 6 อับราฮัมได้แต่บอกกับนางซาราแบบนี้ครับ นี่แน่สาวใช้ของเจ้านั้นอยู่ในมือของเจ้า เจ้ากระทำแก่เขาตามความเห็นชอบเถิด แก้อะไรไม่ได้ เว้ย นางซารายก็เอาแล้ว ตั้งแต่นั้นมาข้อนี้บอก นางซารายก็ได้เคี่ยวเข็นผู้หญิงนั้น จนทำให้เธอต้องหนี ครอบครัวนี้ กระอักกระอ่วนจากการตัดสินใจครั้งเดียวที่พลาด ท่านที่รักคนที่เป็นคริสเตียน อีกครั้งหนึ่งผมจะย้ำพวกเรา นางฮาคารอาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราครับ แต่อาจจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม ที่เราเลือกทางลัดที่มันไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า นางฮาคาร ถูกเคี่ยวเข็นจนต้องหนี พี่น้อง อันที่จริงแล้วเหตุการณ์นี้จะเกิดในบทที่ 21 น่าเศร้า น่าสงสารนางฮาคารมาก ในบทนี้ในบทที่16นะครับนางหนีเพราะถูกเคี่ยวเข็น จนทำให้เธอต้องหนีออกไปจากครอบครัวของอับราฮัมทูตสวรรค์พระเจ้าต้องใช้ทูตสวรรค์มาบอกว่ากลับไป ยังไม่ใช่เวลาที่เจ้าจะหนีตอนนี้กลับไปหานายหญิงของเจ้าก่อน เพราะพระเจ้าสัญญาว่าอย่างน้อยนี่ก็คือลูกหลานของอับราม พระเจ้าจะอวยพรเขาให้เป็นนายพรานใหญ่และสุดท้ายพี่น้องครับ อิชมาเอลคนนี้ เป็นพงศ์พันธุ์ของชาวอาหรับ ที่ต่อสู้กับประเทศยิสราเอล นานนับพันพันปีจนถึงปัจจุบัน ตามผมมานะ การตัดสินใจครั้งนั้น ของอับราฮัมยังส่งผลมาถึงตอนนี้ในปัจจุบันนี้ เพราะอิชมาเอลคนนี้หรือยิสมาเอลคนนี้เป็นเผ่าพันธุ์ของชาวอาหรับ ที่ต่อสู้กับอิสราเอล ตลอดระยะเวลานั้น เห็นผลมันไหมครับการตัดสินใจพลาดครั้งเดียว ผมจะเสนออะไร ในภาพนี้น่าสงสารมาก สุดท้าย อับราฮัม ต้องไล่ ผู้หญิงคนนี้ออกจากบ้าน และที่น่าสงสารก็คือว่า เมื่อออกจากบ้านแล้ว เธอก็พาลูกของเธอนะครับนางฮาคารพาลูกของเธอไปในถิ่นกันดาร ไม่มีน้ำกิน จะอดตาย เสร็จแล้วเธอก็ทิ้งลูกไว้อยู่ที่นั่น และเดินหนีจากลูกพระคัมภีร์บอกว่าเธอไม่อยากจะเห็นลูก ตายที่ถิ่นกันดารนี้ จนกว่าทูตสวรรค์เปิดตาน้ำมาช่วยเหลือ นางฮาคารกับอิชมาเอล ส่วนอับราฮัมทำได้แต่เพียง เอาน้ำขวดหนึ่ง กับ ภาชนะให้กับแม่ลูกคนนี้และให้แม่ลูกคนนี้ออกจากบ้าน มีแต่ความเจ็บปวด สรุปบทเรียนวันนี้นะครับ ผมอยากจะเสนอพวกเราที่ฟังเรื่องนางฮาคารในวันนี้ นางฮาคารวันนี้เป็นภาพเปรียบเทียบให้เห็นชีวิตและ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา การตัดสินใจในช่วงเวลาที่ความเชื่อตกต่ำผมเสนอว่า เราจะมีช่วงเวลานั้น เวลาที่เรามีความเชื่ออ่อนแอ อาจจะมาจากสภาพเศรษฐกิจของเราก็ได้เนาะ อาจจะมาจากครอบครัว ลูก ความไม่สบายใจ เป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด เหมือนมีคนบอกว่าเวลาที่เราดีใจมีความสุขอย่าตัดสินใจอะไร เพราะเราจะตัดสินใจทุกอย่างดีไปหมดเลยเพราะตอนนั้นเราอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุข ตรงกันข้าม เวลาที่เรามีความทุกข์ เจอปัญหา อย่ารีบตัดสินใจอะไร เพราะการตัดสินใจของเราจะกลายเป็นเรื่องลบทั้งหมดเลย จริงนะผมคิดว่าคำพูดนี้จริง นางฮาคารเป็นภาพของ การตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งเดียวในชีวิตทำให้ครอบครัวนี้วุ่นวาย อยากจะเตือนพวกเรานะครับผมอยากจะเสนอว่าเมื่อเรามี ความทุกข์ มองหาน้ำพระทัยของพระเจ้า การตัดสินใจที่ท่านตัดสินใจในตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าโอเคไหม ปัญหาอย่างเดียวในเรื่องนี้ก็คือว่า อับราฮัมก็โอเค นางซารายก็โอเค แต่พระเจ้า ไม่โอเค เพราะพระเจ้าบอกตั้งแต่แรกว่าลูกแห่งคำสัญญานั้นจะมาจากนางซารา เป็นเหตุที่ทำให้ชีวิตครอบครัวของครอบครัวนี้วุ่นวาย พี่น้องครับสุดท้ายแล้ว ท่านอยากจะมี ชีวิตที่มีสันติสุขไหม อยากจะมีชีวิตที่เดินกับพระเจ้าแล้ว มีความสุขกับชีวิตไหมครับ สิ่งเดียวที่ผมได้บทเรียนในวันนี้และอยากจะนำมาให้พวกเราคิดนะครับ อะไรก็ตามที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เลือกและทำ เลือกและทำอันนั้น ถ้าไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าแม้ว่ามันจะเร็ว แม้ว่ามันจะ เราคิดว่า ได้นะ สุดท้าย มักจะมีปัญหาเสมอ ฝากพี่น้องไว้คิดนะครับชีวิตของนางซารา อย่าให้นางซารามีในชีวิตของพวกเรา แต่ให้เติมเต็มด้วยน้ำพระทัยของพระเจ้าขอบคุณมากครับ